นนะครับวันนี้เก็บคะแนน T2 ทั้งทีเลยทำเสร็จแล้วส่งไฟล์ด้วย ใน Classroom วันนี้ทำเสร็จแล้วก็เขียน คำสั่งใส่สมุด แล้วก็วาดหน้าจอแสดงผลด้วยเพราะว่าที่ทำมาคือให้ทำวิเคราะห์ถูกไหมวิเคราะห์โจทย์ทำเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ defining diagram กับ เขียนอัลกอริทึมแล้วก็ออกแบบจอภาพถูกป่ะสามส่วนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่มีเพิ่มวันนี้ก็คือเขียนโค้ดเข้าไปกับหน้าจอแสดงผล นะครับ นะครับใครทำตรงไหนไม่ได้ใครไม่ได้ทำตรงไหนมาตรงนั้นก็หักคะแนนไปตามส่วนนะครับ นะครับอันนี้เนี่ย ก่อนที่จะไปดูเฉลยก็ดูคำสั่งการคำนวณก่อน นะครับครูยังไม่เคยสอนคำสั่งการคำนวณถูกไหม นะครับคำสั่งการคำนวณเนี่ยมี2แบบคือแบบคำนวณค่าคงที่กับแบบคำนวณค่าที่ input จากตัวแปร นะครับ ทำไมถึงต้องบอกว่าเป็นคำนวณค่าที่ input ลงไปในตัวแปรเพราะทุกครั้งที่มีการรับค่าหรือ input ค่าเข้าไปค่าข้อมูลจะต้องเก็บไว้ในตัวแปรถูกไหม ถูกปะ ในคำสั่ง scanf มันจะมีคำสั่งที่บอกว่าให้เอาไปเก็บไว้ในตัวแปรไหนถูกปะครับเพราะฉะนั้นนี่มันจะมี2แบบซึ่ง2แบบนี้เขียนเหมือนกันค่าคงที่คือการกำหนดค่าไว้เหมือนตอนที่เราเขียนแสดงประวัติส่วนตัวตัวเองเห็นปะที่เป็นเท่ากับเมทัสแล้วก็ semicolon นั่นคือค่าคงที่นะครับซึ่งในการคำนวณเนี่ย กรณีที่ค่าข้อมูลที่สามารถคำนวณได้เนี่ยส่วนใหญ่จะใช้เป็นตัวเลขถึงจะคำนวณได้นะครับเช่น integer หรือว่า float นะครับสองตัวนี้สามารถคำนวณได้นะครับเดี๋ยวให้จดรูปแบบคำสั่งในการคำนวณ นะครับอันนี้รูปแบบคำสั่งในการคำนวณจะไม่จดก็ได้นะ เพราะมันจะคล้ายๆกับที่เราวิเคราะห์มาในการคำนวณนะครับรูปแบบคำสั่งในการคำนวณเขาบอกว่าใช้ตัวแปรที่ใช้เก็บผลลัพธ์เท่ากับสูตรคำนวณตามด้วย semicolon หมายความว่าอะไรเดี๋ยวดูจากตัวอย่างเขาบอกว่าเช่นโปรแกรมนี้เขาให้รับค่าปีพุทธศักราชโดยใช้ตัวแปรชื่อว่า b year คำนวณหาปีคริสตศักราชใช้ตัวแปรชื่อว่า c year ครูถามว่าในการคำนวณหาปีคริสตศักราชเนี่ยจากการใส่ค่าพศเข้าไปหายังไง ลบ543เอาปีพศไปลบ543ใช่หรือไม่ ถูกปะจะได้เป็นปีคริสตศักราชถูกไหมครับทำไมถึงลบปี543เพราะว่าพุทธศักราชเนี่ยมีมาก่อนคริสตศักราช543ปีเขาก็เลยไปลบ543นะครับดังนั้นเนี่ยเวลาไปเขียนคำสั่งคำนวณเนี่ย ครูถามบอกว่าโจทย์นี้ต้องการคำนวณหาอะไร คำนวณหาอะไร ปีคริสตศักราชถูกไหมเป็น C year ถูกไหม ก็จะเอาปีพศลบกับ543ก็คือ B year ลบ543มันจะเขียนออกมาเป็นสูตรคำนวณได้แบบนี้ C year คริสตศักราชเท่ากับ B year B year คือพุทธศักราชถูกปะ ลบกับ543จบท้ายด้วย semicolon นี่คือสูตรการคำนวณที่ใส่ในภาษา C คือเหมือนที่เราวิเคราะห์มาอาจมีแค่นี้ไม่มี semicolon ก็แค่เติม semicolon เข้าไปต่อท้ายแค่นั้น จำได้ปะล่ะ จำได้ไม่ต้องจดไงเพราะมันก็คล้ายๆกันแค่เติม semicolon เข้าไปถูกไหมคล้ายกับ VB เลย นะครับการทำงานของมันก็คือสมมติว่า ถ้ารับค่ามา ค่า ปีพุทธศักราชเนี่ยเป็น2เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นปี 2530 รับค่ามาเป็นปี 2530 เวลามาคำนวณจากสูตรเนี้ยจากสูตรข้างบนเนี้ย C year เท่ากับ B year เท่ากับ ลบ543มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ C year เท่ากับ B year เป็นค่า 2530 ลบกับ543 semicolon ผลลัพธ์ที่ออกมาได้ก็เท่ากับ1987 นี่คือผลลัพธ์ของปีคริสตศักราชเวลาเขาคำนวณออกมาจากสูตรเมื่อกี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเอา C year ไปแสดงผลมันก็แสดงผลเป็น 1987 บนหน้าจอ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจากโจทย์ที่ให้ไปทำเมื่อวันนั้นเนี่ยมันมีการวิเคราะห์แบบนี้อยู่แล้วนะครับก็จะให้ทำเองนะครับซึ่งจากโจทย์ที่ให้ไปเนี่ยคือรับค่าตัวเลข2ตัวถูกไหมทางแป้นพิมพ์ถูกปะและคำนวณหาผลรวมผลต่างผลคูณแล้วก็ผลหารจะสามารถวิเคราะห์ input ได้เป็น ตัวเลข2ค่า นะครับสามารถ วิเคราะห์ค่า input ได้เป็นตัวเลข2ค่าโดยครูใช้เป็น num 1กับ num 2แบบนี้ เราวิเคราะห์มาได้เป็นตัวอะไรบ้าง วิเคราะห์มาได้เป็นตัวอะไรบ้างที่เป็น input อะ เหมือนกันไหม เหมือนกันและ output ล่ะ เหมือนเป๊ะเลยเหรอ ชื่อตัวแปรก็ตรงตามนี้เป๊ะเลยเหรอ ทำเองปะเนี่ย
ผมไม่ได้มาเรียนวันนั้นอาจารย์ ผมก็ไม่รู้
ตรงตามนี้เป๊ะเลยเหรอ sum minus multiply divide ตามนี้เลย เป๊ะ อ๋อโอเค
ไอ้โป้ยอดเลย
นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บ ตรงนี้ครูบอกว่าให้วิเคราะห์ในส่วนของ process เองถูกไหม วิเคราะห์ในส่วนของ process เอง ก็จะได้เป็น get num 1 num 2ถูกปะคือรับค่ามาก่อน รับค่าจาก input เนี่ย รับค่า num 1กับ num 2เนี่ย ก็มาใส่เป็น get จากนั้นก็ใส่เป็นคำนวณค่า sum ก็คือค่าผลรวม เห็นปะ ทำยังไงก็ได้ให้ไอ้ผลค่าที่รับมามาเป็นผลรวมตาม output นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บก็มาทำการลบ หาค่า output ลบ หาค่า output ของการคูณ เห็นปะ หาค่า output ของการหาร เห็นไหมแล้วก็ทำการแสดงผลออกมา 4 ค่าตามนี้ ก็จะตรงกับ output ที่เราหาได้มา 4 อัน นะครับ เสร็จแล้วก็มาเขียนเป็นอัลกอริทึมนะครับ ซึ่งก่อนการเขียนอัลกอริทึมเนี่ยจะให้ดูตรงนี้ก่อน output input กับ output ตรงเนี้ยที่เราวิเคราะห์มาได้จะเอามาใช้ในการประกาศตัวแปรในภาษา C เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าจากโจทย์นี้จะมีตัวแปรทั้งหมดกี่ตัวในการประกาศในคำสั่งภาษา C
ตัวแปร 1 2 3 4 5 6
6ตัวจะมีตัวแปร 6 ตัวในการประกาศคำสั่งภาษา C เพราะฉะนั้นเนี่ยไปวิเคราะห์เองว่าตัวแปรแต่ละตัวควรจะใช้ข้อมูลเป็น float เป็น int หรือเป็น char วิเคราะห์เอง นะครับคราวนี้มาดูอัลกอริทึมนะครับอัลกอริทึมก็จะเขียนออกมาได้เป็นตามนี้ก็คือใส่ชื่ออัลกอริทึมก่อน ตัวนี้คือชื่อของมันชื่อโปรแกรมว่าเป็นโปรแกรมอะไร ในนี้ calculate num integer ก็คือคำนวณค่าตัวเลข integer ตัวเลขจำนวนเต็ม นะครับ แล้วก็แค่เพิ่มคำว่า n ต่อท้ายด้านล่างนี้ก็คือเอาจาก process เมื่อกี้เอาจากตรงเนี้ย เอาจากไอ้ตัวเนี้ย เอาไปใส่ในนี้เห็นไหม เอามาใส่ในนี้เห็นปะ แล้วก็ทำการ แตกรายละเอียดว่าในการคำนวณหาค่า sum เมื่อกี้มันเขียนว่าแค่ว่า calculate sum เฉยๆถูกไหมเราแค่มาแตกรายละเอียดว่าการหาค่า sum หายังไง หาโดยการเอา num 1มาบวกกับ num 2จะได้เป็นค่า sum หาค่า minus หายังไง หาจากการเอา num 1ลบกับ num 2เพราะ minus แปลว่าหาผลต่างหรือค่าลบ multiply คือการคูณก็เอาแค่ค่าที่รับมา 2 ตัวมาคูณกัน ค่านี้คือการหารก็เอา 2 ตัวนี้มาหารกันแล้วแสดงผลออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ยจาก อัลกอริทึมตรงนี้เนี่ยเวลาเอาไปเขียนเป็นภาษา C เขียนยังไง เราก็แค่เอาโค้ดไปเทียบคำสั่ง get คือคำสั่งอะไร รับค่าก็แค่ไปเทียบโค้ดกับโค้ดที่ใช้รับค่า ว่าจะใช้รับค่ายังไงให้รับค่าตัวที่ 1 กับตัวที่ 2 ได้ ก็ไปเทียบโค้ดแล้วเขียนในภาษา C อย่างคำสั่งเนี้ย get เนี้ย คำสั่งอะไรใช้รับค่าในภาษา C Scan f เพราะฉะนั้นเนี่ยโจทย์นี้ก็ใส่คำสั่ง scan f scan f อะไรก็ไม่รู้ให้เก็บค่าใน num 1ก็จะได้รับค่าละ1ตัว ก็เสร็จแล้วรับค่าตัวที่2ก็ scan f อีกตัวหนึ่งก็ใส่เป็น num 2แต่ scan f บอกแล้วว่ามันจะแสดงแค่เป็น cursor ตัวเดียวถูกไหม cursor อย่างเดียว ดังนั้นเราจึงต้องใช้คู่กับ printf เพื่อให้แสดงข้อความก่อน เสร็จแล้วปุ๊บพอรับค่าครบ3ตัว2ตัวแล้วก็ทำการคำนวณให้ครบแล้วค่อยใส่คำสั่งแสดงผลทีละตัว ก็เอาโค้ดไปเทียบเอาโค้ดเนี่ยไปเทียบว่าตรงกับคำสั่งไหนก็เอาคำสั่งนั้นมาเขียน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 ในภาษา C ซึ่งวันนี้จะให้ทำเองหมดเลยทำเสร็จแล้วจดโค้ดใส่สมุดทุกบรรทัด แล้ววาดหน้าจอแสดงผลออกมานะครับวาดหน้าจอแสดงผลออกมาว่าหน้าจอแสดงผลเนี่ยมีผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไงบ้าง เรียกครูตรวจ เดี๋ยวไปตรวจเซ็นให้ในสมุด ไม่ตรวจดีกว่าทำเสร็จแล้วปุ๊บกางหน้าสมุดส่งไว้ แล้วก็เซฟไฟล์กลับไปส่งที่บ้าน เดี๋ยวครูตรวจในสมุดกับดูไฟล์ ให้คะแนน ที่2หมดเลย4ช่อง ไม่มั่นใจว่ามีเน็ตหรือเปล่า ถ้ามีเน็ตก็ส่งได้เลยไง แต่ถ้ามันไม่มีก็คือต้องเซฟไฟล์กลับไปส่งที่บ้าน นะครับ
จารย์แล้วถ้าในนี้มันผิดอ่ะก็เขียนใหม่เลย
อะไรผิดอ่ะ
เขียนมาก่อน
ถ้าเขียนมาก่อนมันไม่ตรงกับของครูใช่ไหม มันผิดยังไง เราเขียนยังไงเนี่ยดูหน่อย
ผมไม่ได้เขียน get อะไรผมเขียน
เขียนว่าอะไรอ่ะ เอา input ก็ถูกไงก็ใช้ได้เหมือนกัน ความหมายเดียวกันไง ความหมายเดียวกัน อันนี้บางคนบอกว่าอาจจะไม่ใช้คำว่า display อาจจะใช้คำว่า output ก็ถูกเหมือนกัน ก็ใช้ได้ความหมายเดียวกัน ถูกไหม นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้คือหน้าจอ output design จากโจทย์เมื่อกี้เราสามารถ output design ออกมาเนี่ย ออกแบบหน้าจอโปรแกรมเนี่ยถูกแล้วว่าในการออกแบบหน้าจอโปรแกรมจะต้องมีส่วนหัวโปรแกรมก่อน หัวโปรแกรมบอกว่าเป็นโปรแกรมอะไร แล้วก็มีส่วนท้ายโปรแกรมทุกครั้ง แล้วข้างในโปรแกรมเนี่ย เวลาออกแบบหน้าจอแน่นอนอยู่แล้ว ต้องออกแบบตาม input กับ output แล้วก็ input มาใส่ก่อนว่ามี input อะไรบ้างเห็นไหมส่วน input แล้วส่วนนี้คือส่วนของ output แยกเลยเห็นไหมอันนี้คือ input ค่า i ส่วนนี้คือส่วนของ output ค่า o เห็นไหม output 4 ตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยโปรแกรมที่ออกมาต้องเป็นลักษณะหน้าตาคล้ายๆแบบนี้นึกออกปะเพราะฉะนั้นทำเอง